ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะคำสอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำในวันนี้ขอเสนอในหัวข้อที่ว่าจานบินกับมนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่ อาตมาเพียงแต่ฝันไปในตีสี่คืนวันหนึ่งฟังให้ดีๆนะอาตมาฝันไป คือได้ฝันไปว่าอาตมาได้ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ขึ้นไปหาพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปนมัสการพระเจดีย์จุฬามณีเป็นพระเจดีย์อินทนิลมณีประดับด้วยทองและแก้ว7ประการสูงถึง 80,000 วามีกำแพงสีดอกบวบเป็นประกายแวววาวล้อมรอบทั้งสี่ด้านด้านละ 160,000 วาประดับด้วยธงประดากซึ่งเป็นธงผืนห้อยยาวลงมาอย่างธงจระเข้รวมทั้งธงชัยและกลดชุมสายผ้าตาดทองมีสายห้อยระยะอยู่รอบๆมีเทวดาดีดสีตีเป่าเครื่องดุริยางค์ดนตรีสวรรค์บำเรออย่างไพเราะนักหนา ถวายบูชาพระเจดีย์จุฬามณีอยู่ตลอดเวลาพระอินทร์และเทพบุตรเทพธิดาสาวกบริวารจะเสด็จไปนมัสการพระเจดีย์นี้มิได้ขาด ที่พระเจดีย์จุฬามณีพระพุทธเจ้ากับพระอรหันตสาวกจำนวนมากมายได้เสด็จมาพอดีอาตมาได้กราบอภิวาทพระพุทธองค์และพระอรหันต์ทั้งหมด อ้อก่อนที่จะได้ขึ้นไปที่พระเจดีย์จุฬามณีนั้นมีอยู่คืนหนึ่งขณะที่อาตมาสอนกรรมฐานให้ศรัทธาญาติโยมอยู่นั้นก็มีคนคนหนึ่งได้ถามว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือจานผีหรือจานบินมีจริงหรือเป็นเพียงภาพลวงตาในท้องฟ้า ทีนี้เมื่ออาตมาขึ้นไปกราบพระพุทธเจ้าที่พระเจดีย์จุฬามณีพระพุทธองค์ได้ถามดักใจอาตมาว่าสงสัยเรื่องจานบินหรือ อาตมาได้กราบทูลตอบไปว่าสงสัยมากแต่ไม่กล้ากราบทูลด้วยเกรงจะเป็นเรื่องเหลวไหล พระพุทธองค์ได้บอกว่าเรื่องอย่างนี้เป็นความรู้ถามได้ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล จานผีหรือจานบินที่ชาวโลกเราได้เห็นกันนั้นมาจากดวงดาวสองแห่งแห่งหนึ่งเป็นดาวเล็กๆอยู่ดาวพระศุกร์ไปทางซ้ายเล็กน้อยดวงดาวนี้มีชื่อเรียกว่าจามรทวีปโคจรอยู่ในจักรวาลเดียวกับโลกของเรา จานบินที่มาจากดวงดาวจามรทวีปเป็นจานบินไม่ใหญ่โตอะไรมีขนาดสูงประมาณ4 เมตรมีสีเขียวๆใช้เวลาบินจากดวงดาวจามรทวีปมาอย่างโลกเรา8 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ระยะทางเป็นแสนแสนโยชน์นักวิทยาศาสตร์ทางด้านดาราศาสตร์หรืออวกาศยังไม่รู้จักดวงดาวดวงนี้อาจจะมองข้ามไปเพราะนึกว่าเป็นเพียงดาวเล็กๆไม่มีความสำคัญอะไร แต่ความจริงมีความสำคัญมากผู้คนพลเมืองของดาวดวงนี้มีความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการมากมาย พระพุทธองค์ทรงมีพระเมตตาพาอาตมาไปที่ดวงดาวจามรทวีป เมื่อไปถึงก็แปลงร่างเป็นชาวบ้านจามรทวีปธรรมดาไม่ให้พวกเขาสงสัยว่าเป็นพระมาจากโลกอื่น เมื่อแปลงร่างเป็นคนธรรมดาแล้วก็พากันนั่งอยู่ใกล้ๆประตูใหญ่ทางเข้าออกเมืองจามรทวีปน่าสังเกตว่าตามพื้นดินที่นั่นมีเพชรมีแก้วมณีสีต่างๆงามแพรวๆอยู่กลาดเกลื่อนเต็มไปหมดเป็นของไม่มีค่าอะไรสำหรับชาวจามรทวีปจะมีบ้างที่เอาเพชรนิลจินดาเหล่านั้นไปประดับตามโต๊ะเก้าอี้หรือไม่ก็พวกเด็กๆเอามาขว้างปากันเล่นเป็นที่สนุกสนาน ขณะที่พากันนั่งอยู่เงียบๆที่ข้างประตูเข้ามหานครนั้นพระพุทธเจ้าได้บอกว่าประเดี๋ยวจะมีผู้หญิงเดินออกมาจากในเมืองต่อมาก็มีผู้หญิงเดินออกมาจริงๆแต่ละคนรูปร่างหน้าตาเหมือนชาวมนุษย์โลกเราดีๆนี้เอง แต่ผู้หญิงชาวดวงดาวจามรทวีปสวยมากผิวขาวผ่องใสเนื้อเต็มแน่นไม่เห็นปุ่มข้อกระดูกคือข้อศอกก็ดีข้อมือก็ดีหัวเข่าก็ดีตาตุ่มข้อเท้าก็ดีจะกลมกลึงไปหมดมองไม่เห็นมีปุ่มนูนของกระดูกเลยคล้ายไม่มีกระดูกอย่างนั้นแหละแต่ความจริงน่าจะมีโครงกระดูกจึงจะทรงร่างอยู่ได้เพียงแต่กระดูกไม่ปรากฏให้เห็นเท่านั้น เครื่องแต่งกายของผู้หญิงชาวดวงดาวจามรทวีปจะแปลกตาเพราะพวกเธอนุ่งกางเกงรัดเหนือเข่าเสื้อแขนสั้นรัดแขนสีเขียวๆมีลายทางดิ่งลงพวกเธอมองเห็นพวกเราก็ยิ้มยิ้มแต่ไม่พูดอะไรสักคำนิสัยใจคอของชาวจามรทวีปทั้งหญิงและชายมีพรหมวิหารสี่สูงมากเป็นพลเมืองที่ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมไม่มีอาวุธร้ายสำหรับประหัตประหารกันมีวิทยาการก้าวหน้าทันสมัยเหนือกว่าโลกมนุษย์ของเราหลายร้อยหลายพันเท่านักวิทยาศาสตร์ของเขาสามารถขับขี่จานบินไปได้ทั่วสากลจักรวาล การที่ชาวดวงดาวจามอนทวีปขับขี่จานบินมาเที่ยวโลกเราอยู่บ่อยๆก็เพราะโลกเราเป็นเส้นทางผ่านไปมาของพวกเขาหมายความว่าพวกเขาชอบท่องเที่ยวมากอยากเที่ยวไปทุกแห่งในจักรวาลจานบินของพวกเขาชอบแวะไปแถวสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรปอยู่บ่อยๆก็เพราะเห็นว่ามีการปล่อยดาวเทียมปล่อยจรวดอะไรต่ออะไรอยู่เรื่อยจึงคิดจะติดต่อด้วย การที่พวกเขาร่อนจานบินลงจอดในโลกแล้วจับเอาคนไปนั้นเป็นการจับเอาตัวไปเข้าเครื่องตรวจสอบอารมณ์จิตและส่วนประกอบของร่างกายอวัยวะต่างๆเมื่อตรวจสอบแล้วก็รู้ว่าชาวโลกมนุษย์นี้จริตอารมณ์มีตัณหาความโลภอยู่มากเหลือเกินโลภมูลจิตในขันธสันดานของชาวโลกนี้เองทำให้ชาวโลกไม่ก้าวหน้าทางพลังจิตเหมือนพวกเขาซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวเนื่องจากตัณหาโลภมูลจิตใจของพวกเขามีน้อยทำให้มีพลังจิตสูงสามารถใช้พลังจิตติดต่อกันได้ไกลๆในระหว่างดวงดาวต่างๆโดยไม่จำเป็นต้องใช้วิทยุเลย ดาวอีกดวงคือดาวพระศุกร์นั้นบางแห่งร้อนจัดมากสามารถหลอมละลายแท่งเหล็กใหญ่ๆได้ในพริบตานักวิทยาศาสตร์ชาวโลกเราบอกว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่บนโลกพระศุกร์เลยเพราะร้อนมากแต่ความจริงมีบางแห่งมีผู้คนอาศัยอยู่อย่างเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการพอๆกับผู้คนในดวงดาวจามอนทวีปบนดาวพระศุกร์มีภูเขาหัวโล้นอยู่แห่งหนึ่งกว้างใหญ่มากเป็นแดนที่ร้อนจัดแต่ถัดไปอีกแห่งหนึ่งกลับเป็นเขตแดนหนาวมากมีหิมะเต็มไปหมด ไม่มีคนอาศัยอยู่จะมีก็แต่สัตว์ขนยาวชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ถัดมาเป็นแดนอบอุ่นมีต้นไม้หนาแน่นมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมายหลายชนิด ส่วนทางด้านทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนั้นเยื้องไปทางซ้ายไม่มากชาวดาวพระศุกร์เรียกว่าแดนสูตูเป็นแดนที่เจริญรุ่งเรืองในทุกด้านผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นผู้คนชาวดาวพระศุกร์ในแคว้นนี้มีผิวคล้ำรูปงามคมสันจานบินของพวกเขาสูงประมาณ10 เมตรมีสีเหลืองใช้เวลาเดินทางมายังโลกของเรา17 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ